ก็ดิฉันแพรรี่ไพวัน ดิฉันถึงไม่ค่อย worry ไง ล่าสุดที่ดิฉันแซวพี่ปองไง พี่ปองอ่ะโดนทัวร์ โดนทัวร์ลง แต่แกไม่ได้โพสต์เองหรอก พี่ปองไม่ได้โพสต์ แกไม่แกไม่ได้โพสต์หรอก มีแอดมิน แอดมินก็ดันไปโพสต์ ไปโพสต์เล่นกับกระแสดราม่าไง พี่เอ๋มิลาอะไรนั่นน่ะ ทัวร์ก็ลง ไปซ้ำเติมเขาไง ทัวร์ก็ลง แต่แกก็โพสต์เล่นๆมั้งแกจะหนีไปบวช แกจะหนีไปบวช ดิฉันบอกที่ไหนก็เหมือนกันแล้ว ไปอยู่วัดบางทีหนักกว่าอีกสังคมพระนั่นนะ เดี๋ยวไปเจอแก๊ง เดี๋ยวไปเจอแก๊งพระแล้วจะหนาว <laughs> แข่งแย่งชิงดีกันจะตาย ยิ่งวัดใหญ่ๆ โอ้ยแข่งแย่งกัน แข่งแย่งไต่เต้าเอาดีกัน จะเอาตำแหน่ง จะดักอยากจะเป็นผู้ช่วย เป็น เป็นพระลูกวัดธรรมดาก็อยากจะเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาส ได้เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสก็อยากเป็นเจ้าอาวาส ได้เป็นเจ้าอาวาสก็อยากจะได้เป็นพระครู มีตำแหน่ง มีสมณศักดิ์ เออ อยากจะเป็นเจ้าคณะเขต เจ้าคณะแขวง เจ้าคณะ เจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะจังหวัด มันไม่มีที่สิ้นสุด มันเหมือนกัน ฉะนั้นสถานที่ก็ดี ผู้คนก็ดี ไม่ได้บอกความมีกิเลส ไม่มีกิเลสนะทุกคน มันเป็นแค่เปลือก ข้างนอกเป็นเปลือกหมดเลย ข้างนอกเป็นเปลือกหมดเลย สิ่งที่มันแท้จริงมีอย่างเดียวคือจิตใจข้างใน จิตใจข้างในสำคัญที่สุด จิตใจดีอยู่ที่ไหนก็ได้ จิตใจดีอยู่ที่ไหนก็ได้ เราฝึกมาดีแล้วเราอยู่ที่ไหนก็ได้ เราฝึกใจดีแล้วเราอยู่ที่ไหนก็ได้ เราไม่หวั่นไหวหรอก อืม บัณฑิตมีอันไม่หวั่นไหวในเพราะนินทาและสรรเสริญ โลกธรรม คนเป็นบัณฑิตต้องไม่หวั่นไหวกับเรื่องที่เป็นโลกธรรม ไม่ว่าจะนินทาหรือสรรเสริญ วางใจเป็นกลางๆ คนเป็นบัณฑิตอะ คนที่เป็นบัณฑิตต้องวางใจเป็นกลางๆ อืม เขาชมเรายกย่องเราก็ไม่เหลิง ไม่เหลิง ไม่ลืมตัว ไม่เหลิง ไม่ลืมตัว แล้วก็เพียรทำความดีให้มากขึ้นมากขึ้น รู้ว่ามีคนเขาชมเรา ชื่นชมเราศรัทธาเรา หน้าที่เราก็มีหน้าที่ ประกอบคุณงามความดี เจริญกุศลให้มากขึ้นมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน ใครเขาด่าเราว่าร้ายเรานินทาเรา เราก็ไม่ต้องกระวนกระวาย ไม่ต้องไปกระวนกระวาย ถ้ามันเป็นเรื่องจริงดังที่เขาว่าเราก็ต้องแก้ไข เราก็กลับมาแก้ไขตัวเราพัฒนาตัวเรา ให้ดี แต่ถ้าเขาที่เขาว่าพูดเขาว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง ก็ใช้วิธีการจัดการไป ปกป้องตัวเองตามสมควร หรือถ้าคิดว่าไม่มีประโยชน์ที่จะต้องไปลบลาฆ่าฟันอะไรด้วยก็ไม่ต้องไปเสียเวลา ก็ไม่ต้องไปเสียเวลาแล้วก็ไม่ต้องน้อยน้อยน้อยเนื้อต่ำใจ ไม่ต้องเศร้าใจกับคำพูดของคนวางใจเป็นกลางๆค่ะ ไม่ฟูขึ้นไม่ฟุบลง ภาษาพระท่านใช้คำว่า ไม่ฟูขึ้นเมื่อเจอคำสรรเสริญ แล้วก็ไม่ฟุบลงเมื่อเจอคำนินทา นะสภาพของคนทั่วไปอ่ะถ้าเวลาคนชมมันก็จะฟูใจมันก็จะฟูลอยอ่ะเหมือนผมก็บอกว่าอย่าชมมากเดี๋ยวมันลอยอะไรอย่างเงี้ย อืมแต่ถ้าเจอคำด่าคำว่าก็ไม่ต้องไม่ต้องแบบใจแบบฟูบลงก็ไม่ต้องขนาดนั้น กลางกลาง กลางกลาง เดี๋ยวเป็นบัณฑิตก็อยู่กลางกลาง เป็นบัณฑิตก็อยู่กลางกลาง สนใจกับการกระทำของตัวเองก็พอแล้ว สนใจกับการกระทำของตัวเองก็พอแล้ว เราจะอยู่ได้ เราจะอยู่ได้ เราจะอยู่ได้นานหมายถึงการอยู่ได้นานเนี่ยหมายถึงเราก็จะประคองชีวิตดำเนินชีวิตอยู่แบบที่มันแบบ ไม่เดือดร้อนตัวเองไม่เดือดร้อนคนอื่น มันเป็นเรื่องปกติใช่ฟูฝ่อมันเป็นเรื่องปกติต้องรักษาใจค่ะ พุทธเจ้าบอกว่าพุทธพุทธัสโลกธรรมเมหิจิตตังยสนกปติอโศกังวิรชังเคมังเอตัมมังคลมุตตมัง เวลาพระสวดมนต์ไงมงคลมงคลสามสิบแปดประการอ่ะ พุทธัสโลกธรรมเมหิจิตตังยสนกปติอโศกังวิรชังเคมังเอตัมมังคลมุตตมัง นะใครก็ตามที่เมื่อ ใจที่มันถูกโลกธรรม แตะต้องและถูกโลกธรรม โลกธรรมถูกต้องและยัง ไม่โศกยังไม่เศร้าไม่โศกยังมีความเกษมอยู่ได้นั่นแหละเป็นมงคล อยู่ได้แต่คนทั่วไปถ้าไม่ได้ฝึกอยู่ไม่ได้เจอความทุกข์ก็บางทีก็ไม่ทนและรับไม่ได้อยู่ไม่ได้ รับไม่ได้อยู่ไม่ได้ รับได้แต่สุขอย่างเดียว รับได้แต่สุขอย่างเดียวไม่ใช่ผัสสะค่ะมันเป็นเขาเรียกว่าโลกธรรมพุทธัสโลกธรรมเมหิโลกธรรมอ่ะโลกธรรมมันมีทั้งฝ่ายเสื่อมฝ่ายเจริญ นะฝ่ายเสื่อมฝ่ายเจริญมันเป็นของไม่มันเป็นของไม่จีรัง โลกธรรมแปดเนี่ย โลกธรรมแปดมันเป็นของที่ ไม่จีรังยั่งยืน แต่ถ้าใครที่สามารถรักษาจิตของตัวเองไว้ได้ให้มันเกษมให้มันเกษมคือมันเบิกบานอยู่ใต้อยู่ได้ทุกสถานการณ์น่ะไม่ว่าเราจะเจอเรื่องกับอะไรดีไม่ดีแย่ไม่แย่เราก็รักษาจิตใจประคองสามารถประคับประคองจิตใจอย่างน้อยที่สุดคือประคองจิตใจให้มันปกติอยู่ได้อย่างเงี้ย ถือว่ามีมงคลแล้ว ถือว่ามีมงคลแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะ สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคนเรานะก็คือการประคับประคองจิตใจ สำคัญที่สุดเลย หรือที่เราจะพูดว่ามีสติหรืออะไรก็ได้แหละอย่างเดียวกันหมดจริงๆมันคือการประคับประคองจิตใจ ให้มันอยู่รอดให้มันอยู่รอดได้มีความเป็นปกติอยู่ได้ไม่ว่าเราจะเผชิญกับสถานการณ์อะไรเรายังมีสติประคับประคองตัวเองไม่ให้เสียศูนย์น่ะ ไม่ให้มันเสียศูนย์น่ะ รักษาใจตัวเองไม่ให้มันเสียศูนย์น่ะ มันเหมือนรถอ่ะเข้าใจปะ ใช่ไหม ตัวเราอ่ะมันเหมือนรถ สติก็เหมือนเหมือนการที่เราแบบบังคับพวงมาลัย นะถ้าเราไม่มีสติไม่รู้เท่าทันปุ๊บ เจออะไรปุ๊บตั้งสติไม่ได้มันก็แบบปุ๊บซ้ายทีขวาที มันก็รถมันก็เสียศูนย์สุดท้ายมันก็ประสบอุบัติเหตุมันก็เหมือนกัน เปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆนะเหมือนกันชีวิตก็เหมือนกันถ้าเราไม่แบบประคับประคองจิตใจเราให้ดีอ่ะไม่มีสติรู้เท่าทัน สิ่งที่มันเกิดอ่ะ ชีวิตจะเสียศูนย์ดูสิหลายๆคนอ่ะพอเจอ เรื่องอะไรที่ไม่ดีหน่อยนะชีวิตเสียศูนย์ทั้งสองอย่างเลย บางทีไปหลงไปหลงชื่อเสียงหลงเงินทอง ใช้ใช้ชีวิตแบบประมาท ไม่ประคับประคอง ชีวิตให้มันดีอ่ะเสียศูนย์เลยพังหมด ชีวิตใครหลายคนน่ะไม่ได้พังเพราะอะไรที่มันไม่ดีนะแต่ที่พังก็เพราะสิ่งดีๆนั่นแหละทำทำให้พัง ชื่อบางคนชื่อเสียงทำให้พังเงินทองทำให้พัง ลาภยศทำให้พัง ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีทำให้พังนะ สิ่งดีๆนั่นแหละสิ่งที่เขาคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนั่นแหละทำให้ชีวิตเขาพัง บางคนมีชื่อเสียงก็เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยมีเงินมีทองก็เปลี่ยนเป็นคนละคนเลย สุดท้ายสิ่งเหล่านี้แหละมันก็หวนกลับมาทำให้ชีวิตเสียศูนย์เพราะว่าไม่มีสติประคับประคอง บริหารจัดการไม่ได้บริหารจัดการชื่อเสียงไม่ได้บริหารจัดการเงินทองที่หามาได้ไม่ได้ ก็ไปทำก็ไปใช้ไปทำกับอะไรที่มันเป็นอกุศล สุดท้ายก็ชีวิตก็เสียศูนย์ เออก็เห็นเห็นกันอยู่เห็นปะ เห็นเห็นกันอยู่ บางคนก็เอาชีวิตไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขบ้างอะไรบ้าง นะ สุดท้ายก็โดนจับโดนอะไรเป็นดารงดาราเยอะแยะมากมายนี่ประคับประคองไม่ดี อืม พี่แพรรี่บวชนานๆเคยเห็นพระที่ของจริงไหมครับแบบมีอภิญญา อ่านใจคนได้ไม่เคยเจอเลยค่ะ ไม่เคยเจอแล้วก็ไม่ไม่ไม่ค่อยศรัทธาพระประเภทแบบนี้ ไม่ค่อยศรัทธาพระประเภทแบบนี้ค่ะ ศรัทธาพระที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นแบบอย่าง ที่เรียบง่ายแล้วก็มีคำสอนที่ เมีคำสอนที่มันปฏิบัติได้จริงในแนวทางของการดับทุกข์อย่างเดียวส่วนเรื่องอื่นไม่สนใจ ไม่ไม่ได้ศรัทธาแนวทางนั้นค่ะไม่เป็นพระแบบไม่ใช่ศรัทธาแนวทางนั้น ไม่ใช่พระที่ชอบเล่นกสิณเล่นฌานก็เลยไม่สนใจ เพราะรู้สึกว่า ความล้ำความล้ำของพุทธศาสนา มันอยู่ที่เรื่องของการให้แนวทางหรือคำสอนที่มันแก้ปัญหาและมันดับความทุกข์ได้จริง ซึ่งถ้าเราสนใจแค่เรื่องของฌานอภิญญาเรื่องของอะไรไม่ต้องนับถือศาสนาพุทธก็ได้ค่ะ เพราะว่าฤาษีชีไพรก็ทำได้ ใช่ไหมล่ะ พระพุทธเจ้าได้สมาบัติตั้งแต่ตอนที่ไปอยู่กับ อุทกดาบสแล้วก็อาราลดาบสนะ แต่ได้แล้วยังไงอะความทุกข์ก็ยังอยู่ ความทุกข์ก็ยังอยู่ ความทุกข์ก็ยังอยู่ พุทธศาสนาพุทธศาสนาสอนแนวทางของการ สลัดลูกศร สลัดลูกศรคนเราอะเวลาโดนลูกศรแทงอะ ใช่ไหมหน้าที่เดียวหมอมีหน้าที่เดียวก็คือเอาลูกศรออก ช่วยชีวิตคนทำยังไงก็ได้ให้ลูกศรออกรักษาแผลให้มันหาย อันอื่นมันเป็นแค่ของเล่นอันอื่นมันเป็นแค่ของเล่นมันไม่ใช่ของจริง ก็เหมือนหลวงปู่แหวนพูดไง หลวงปู่แหวนพูดไงมีคนไปถามอ่ะถามหลวงปู่แหวนว่าเหาะได้จริงไหมหลวงปู่แหวนบอกว่ามึงจะไปแบบ จะไปแบบ ไอ้นี่ทำไม เออแมงกุดจีอ่ะมดกุดจีที่มันตอมขี้ควายอ่ะมันก็บินได้ ถ้ามึงสนใจแค่ว่าพระเหาะได้มึงก็ไปไหว้นกจะไม่ดีกว่าเหรอ อ่าถ้ามึงสนใจแค่ว่าพระเหาะได้พระ เหาะเหินเดินอากาศได้มึงก็ไปไหว้นกซะสินกมันก็บินได้นั่นไงศักดิ์สิทธิ์ปะล่ะ มันมีปีกมันก็บินได้
โอ้ย โอ้เอามา โอ้ยลุก
ใช่ไหม มันก็หลงทาง ถ้าคุณไปศรัทธาไม่ถูกที่มันก็หลงทางศรัทธาแต่อะไรกันทุกวันนี้คนพุทธมันก็เบนเข็มออกไปหมด เบนไปหมดปฏิบัติหน่อยมันหลงทางกันหมดเลยเพราะว่ามันไปติดเรื่องของไอ้พวกนี้แหละ ปฏิบัตินิดปฏิบัติหน่อยก็มาอวดอ้างละ อวดอ้าง สรรพคุณ อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น จะมีพระธาตุกันท่าเดียวอยากจะมีพระธาตุ อยากจะมีพระธาตุ อยากจะมีปาฏิหาริย์ อยากจะมีอิทธิฤทธิ์ เออเห็นเทวดาบ้างเห็นอะไรบ้างคุยกับพญานาคบ้างอะไรบ้างเพ้อเจ้อเลอะเทอะกันไปหมด พอหลงทางเกลี้ยงเลยพวกนี้ หลงทางหมดปฏิบัติไปนิดนึงก็หลงทาง ไม่ใช่แนวทางของการดับทุกข์เลยธรรมะที่จริงมันเป็นเรื่องเรียบง่ายมาก มันเป็นเรื่องเรียบง่ายมากมันเป็นมันเป็นสันทิฏฐิโกอ่ะ มันเป็นเรื่องที่รู้ได้เลยมันไม่ได้เป็นเรื่องที่มันจะไปต้องเกี่ยวข้องกับอะไรที่มันอธิบายไม่ได้พูดไม่ได้ความทุกข์มันอยู่ที่ใจ ความทุกข์มันอยู่ที่ใจ อาจารย์พุทธทาสพูดดีมากนะคนน่ะ คนน่ะ ความทุกข์มันเกิดที่บ้าน ความทุกข์มันเกิดที่บ้านนะบางคนแต่เวลามันจะดับทุกข์มันไปวัดมันก็ไม่มีทางดับทุกข์ได้หรอก อาจารย์อาจารย์พุทธทาสพูดดูซิว่ามันโง่ขนาดไหน มันมีความทุกข์อยู่บ้าน สมมติมันเป็นคนมีความทุกข์อะทุกข์ครอบครัวทุกข์กับลูกทุกข์กับภรรยาทุกข์กับสามีมันทุกข์อยู่บ้าน แต่เวลามันจะดับทุกข์มันไปหาพระนู่นมันไปนั่งคนเดียวปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัด มึงจะไปดับทุกข์ได้ไง เพราะว่ามูลเหตุของความทุกข์มันอยู่ที่บ้านมึงก็ต้องดับที่บ้านมึงจะไปดับที่วัดยังไงเดี๋ยวมึงกลับไปมึงก็ทุกข์เหมือนเดิมอีก เพราะว่าเหตุแห่งทุกข์มันอยู่ที่บ้าน มันไม่ได้อยู่ที่วัดมึงมาวัดทำไม มึงจะไปวัดทำไม ข้อมูลเหตุความทุกข์ของมึงอยู่ที่บ้านหรือบางคนนะมูลเหตุความทุกข์ของมึงมันอยู่ที่ทำงาน มึงไม่ดับที่ทำงานมึงไปดับที่วัด มึงจะไปดับได้ไงที่วัดไม่มีใครมีปัญหากับมึงหรอกมันมีแต่คนปฏิบัติธรรมด้วยกัน มึงจะไปมีปัญหายังไงอ่ะ มึงจะไปมีปัญหากับใครอยู่วัดไม่ไม่มีแต่คนไม่พูดคนปฏิบัติธรรมคนเงียบ แต่เวลาที่มึงจะต้องใช้ธรรมะจริงๆ ทุกข์มันอยู่ที่ไหนมันเกิดที่ไหนมึงต้องไปใช้ที่นั่นค่ะ มันอยู่ที่ทำงานก็ต้องดับที่ทำงาน แก้ให้ได้ที่ทำงานว่าจะจัดการกับตัวเองยังไง ถ้าจัดการคนอื่นไม่ได้เราก็ต้องจัดการตัวเราหาวิธีการทำยังไงจะให้เรามีจิตใจที่มันข่มหรือว่ามันเอาชนะ อนิถาลมหรืออารมณ์ที่เราไม่ชอบพอใจในในที่ที่เราอยู่ได้ มันต้องดับที่นั่น ดิฉันไม่ได้พูดเองนะ ดิฉันไม่ได้พูดเองอาจารย์พุทธทาสเพิ่งพูด ว่าคนวิธีคิดมันตลก มันคิดว่าจะดับทุกข์มันต้องไปที่วัดมันถึงจะดับได้ทุกข์อยู่ที่ไหนต้องดับที่นั่นค่ะ เกิดตรงไหนดับตรงนั้นค่ะ ถ้าอยู่คิดว่าที่บ้านมีปัญหาต้องไปแก้ที่บ้านเลยไปไปเคลียร์ไปแก้ไปคุยไปพูด กันให้รู้เรื่องจัดการกันให้รู้เรื่องแก้กันให้รู้เรื่องมันถึงจะแก้ได้ ไม่ใช่มีความทุกข์ก็จะหนีบวชมีความทุกข์ก็จะหนีบวชมันหนีมันแก้ไม่ได้หรอก มันแก้ไม่ได้ แต่ถามว่ามันช่วยอะไรได้ไหมช่วยได้แต่มันไม่ใช่ทางแก้ที่ถาวรนะ มันช่วยได้ช่วยได้ยังไงเช่น ไปเอาสติก่อน ไปเอาสติได้ บางคนน่ะบางทีมันอยู่กับปัญหามันมองไม่เห็นอะไรนะ เดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะแพรรี่ทำไมมาพูดอย่างนี้ทำให้คนไม่อยากไปวัดไม่อยากปฏิบัติธรรมหรือเปล่าไปได้ไปเอาสติพอได้ ไปเอาสติไปหาสติไปหาปัญญาไปเจริญสติไปเจริญปัญญาไปหาที่เงียบไปไปขบคิดไปพิจารณาไปเอาสติเอาความสงบได้มาแล้ว เหมือนไปหาหมออ่ะไปเอายา ไปเอายาพอได้ แต่ได้ยามาแล้วต้องเอาไปใช้ค่ะ โลกมันเกิดที่ไหนเอาไปใช้ที่นั่นค่ะ ได้สติมาแล้วได้ปัญญามาแล้วก็ลองเอาไปใช้กับสถานการณ์จริงเหตุการณ์จริงรอไปซิว่ามันแก้ได้ไหม ทำงานแล้วสามารถเอาสติปัญญาจากที่เราไปปฏิบัติธรรมที่วัดมาใช้ได้ไหมถ้าใช้ได้เออมีประโยชน์ แต่จริงๆคือทุกข์เกิดที่ไหนเกิดตรงไหนต้องไปดับที่ตรงนั้นค่ะ ปัญหาอยู่ตรงไหนต้องดับตรงนั้นไม่ใช่ว่าปัญหาอยู่ที่ทำงานแต่ไปดับที่วัด ปัญหาอยู่ที่บ้านแต่ไปดับที่วัดมึงจะดับได้ชาติไหนอ่ะ มึงจะไปดับได้ชาติไหน เออดับอีกแล้วขาดหมดแล้วเนี่ยมันต้องเปลี่ยนทันทีปะ ขาดหมด
พาเที่ยวเลยเป็นที่อะไรเนี่ยไปบ้านหลัง
โอ้ยมันนานแล้ว สามปีแล้วเปลี่ยนทันทีเถอะ อืม ฟังคุณแพรรี่วันนี้สว่างเลยไม่ใช่อันมันคือเรื่องจริงนะคะ มันคือเรื่องจริงทุกมันเกิดที่ไหนต้องดับที่ตรงนั้นน่ะเรามันหนีเราหนีไปดับที่อื่นไม่ได้หรอกมันหนีมันดับไปที่อื่นไม่ได้หรอก อืม ไม่มีทางเจอหรอก <coughs> ฟังเพลินมากค่ะอืมขอบคุณค่ะ ธรรมะ ธรรมะในยามค่ำคืนนะคะ